ต่อต้านยาเสพติดอันนี้คือ ทีมงานต่อต้านยาเสพติด เย้ เยี่ยมมาก มาก นี่ต่อต้านยาเสพติด ไหนโชว์หน่อยแล้ว โชว์หน่อยเลยเอ๊ยยืนยืนยืน เยี่ยมมากนี่หนูน้อย ว่าไงโอ้โหเยี่ยมสุดๆ
เงียบแล้วฟังนะคะ ด้านหลังครูรู้ไหมว่ามีใครบ้าง เราจะรับไปหาถ้าเราเสพมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้เลยรู้จักไหมอันนี้อะไรเนี่ยควันครับ
เอาเข้ามาเร็วลูกชายเร็ว